ก็ทำเอาหลายคนนะคะตกอกตกใจเมื่อได้ทราบข่าวนักแสดงรุ่นใหญ่อาเปี๊ยกอรัญญานามวงศ์ถูกหามส่งโรงพยาบาลจุฬาเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะเนื่องจากมือและขาข้างซ้ายไม่มีแรงซึ่งทางแพทย์ก็ได้แกนสมองแล้วก็พบนะคะว่ามีเลือดซึมออกในส่วนลึกของสมองซีกขวาประมาณสองเซนติเมตรนะคะแล้วก็ส่งผลต่อการควบคุมกล้ามเนื้อซีกซ้ายและทำให้ปากเบี้ยวค่ะ
โดยเมื่อเย็นที่ผ่านมานะครับอาต้อยเองสามีพร้อมกับน้องอีฟนะครับพุทธิดาลูกสาวเนี่ยพร้อมกับคณะแพทย์ครับก็ได้แถลงข่าวว่าเกิดจากโรคความดันโลหิตสูงนะครับซึ่งตอนนี้ก็พักรักษาตัวที่ห้อง
อืม
ไอ ซี ยู นะครับแพทย์ก็ได้ทำการรักษาโดยใช้ยายังไม่ต้องผ่าตัดครับ
ค่ะ
ขณะนี้คุณยายนามวงเองก็ อยู่ในสภาพที่ ดีนะครับความดันก็ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ แปดสิบ นะครับรู้ตัวดีตลอดนะครับแต่จากตัวร่างกายก็ยังมีมีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อซึ่งจากการวินิจฉัยของทีมแพทย์แล้วนั้นเนี่ยเราพบว่าเลือดขนาดสองเซนติเมตรนั้นเนี่ยสามารถที่จะละลายนะครับเล็กลงไปและหายไปเองได้ นะครับต้องคงต้องใช้เวลาถ้าไม่มีไม่มีการเลือดออกเพิ่มขึ้นจากนี้อีกนะครับก็คงไม่มีการทำผ่าตัดอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ไม่ไม่ต้องผ่าตัด การฟื้นคืนของกล้ามเนื้อนั้นต้องใช้วิธีกายภาพบำบัด นะครับ
ผมก็เอ๊ะ ก็จับมือเข้ามาบีบๆแล้วก็ถามรู้สึกยังไงบ้างพอผมหันไปมองหน้าเขาเนี่ยผมก็เห็นปากเขา ผิดรูปไปแล้วมันเบี้ยวไปหน่อยนึงผมก็บอกเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องไปโรงพยาบาลแล้วนายก็รีบสั่งรถมา คุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ก็มาอุ้มไปเลยเพราะว่าเขานั่งอยู่ข้างในคุณเป็นคนแข็งแรงมากแข็งแรงจริงๆครับไม่มีอาการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องกินยา อะไรแบบเป็นประจำไม่มีเลยนะครับ
เราก็ตกใจ นะคะก็ตกใจเพราะว่า คืออย่างที่บอกว่าปกติแม่ไม่เคยเป็นเลยค่ะ เป็นคนแข็งแรงมากแล้วก็ คือเป็นคนที่แข็งแรงมากๆค่ะ ไม่เคย คือไม่สบายบ่อยมากนะคะคือเข้าโรงพยาบาลก็บ่อยอะไรบ่อยแต่แม่เป็นคนเดียวในครอบครัวที่ ไม่ ไม่ ไม่เป็นหวัดไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะถ้าอาเปี๊ยกมีอาการดีขึ้นก็สามารถย้ายมาพักฟื้นในห้องผู้ป่วยปกติได้นะคะแต่ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งอีกประมาณสามวันนะคะก็น่าจะอาการดีขึ้นก่อนให้เริ่มทำกายภาพบำบัด